คุณกำลังวิ่งแข่งกับเวลาในแต่ละวันอยู่หรือเปล่า วิถีชีวิตที่เร่งรีบ ผู้คนต่างวิ่งตามกระแสโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว จนไม่มีเวลาใส่ใจตัวเอง วิถีชีวิตแบบนี้ยังคงดำเนินต่อไป โดยที่เราไม่ทันได้สังเกตถึงความเปลี่ยนแปลง น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง กลายเป็นสัญญาณเตือน ภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วน จุดเริ่มต้นของโรคร้าย ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสุขภาพและเริ่มต้นเปลี่ยนแปลง ไอคอนมิล ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร ตัวช่วยควบคุมน้ำหนักให้มีสุขภาพดี พร้อมรูปร่างที่อยากได้ เพียงสองซองต่อหนึ่งมื้อ ให้โปรตีนสูงเทียบเท่าเนื้อสัตว์มากถึง ยี่สิบสี่จุดสี่ กรัม และจากการค้นคว้าวิจัยสารสกัดโปรตีนจากพืช หก ชนิด และโซลาตินโปเตโต้โปรตีน โปรตีนจากมันฝรั่ง ตัวช่วยควบคุมน้ำหนักที่มีคุณสมบัติทำให้เรารู้สึกอิ่ม สลิมไบโอม สารสกัดสิทธิบัตรนำเข้าจากประเทศอังกฤษ เป็นการรวมกันของสารสกัด สาม ชนิดที่เสริมฤทธิ์กัน ซึ่งได้รับการพิสูจน์และยอมรับทางวิทยาศาสตร์ ว่ามีส่วนช่วยในการลดน้ำหนัก ทำให้รู้สึกอิ่ม และลดความอยากอาหาร ผสานวิตามินและแร่ธาตุรวม ยี่สิบสาม ชนิด พร้อมด้วยสารสกัดจากธรรมชาติอีกมากมาย ใยอาหารสูงถึง แปดจุดห้า กรัม ไขมันและคาร์โบไฮเดรตต่ำ น้ำตาลน้อย คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพียงสองซองแทนมื้ออาหาร ให้พลังงาน สองร้อยสามจุดห้า กิโลแคลอรี่ ง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องคำนวณ เพราะ ไอคอนมิล คำนวณมาให้แล้ว แค่ฉีกซอง ผสมน้ำ ดื่มแทนมื้ออาหารในมื้อที่ต้องการได้เลย มื้ออาหารดีๆที่คุณดื่มได้ ไอคอนมิล มื้ออร่อยพร้อมคุณประโยชน์ครบถ้วน อิ่มไม่อดก็ลดได้ ไอคอนมิล